ถมมานี่ก็ได้เคาะข้างละน้อยเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ
ข้างนี้แน่ข้างนี้แน่เพราะว่าขอน้ำพระเจ้าหั่นนะ
โอ้ อันนี้เป็นท่อเนาะ
เออ
เป็นท่อเนาะ โอ้โห ค่ะ วันนี้ มาดูงานนะคะ มาดูงานที่ดงมะไฟ มาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมนะคะ อืม ทำถนนนะคะ นี่ เอากว้างกี่เมตร โอ้ ก็สิ
มองมองโค้งนี่ก็จะได้ถมออกไป
อืม ดินโบแมนดินเจ้าอะทางนี้ดินเขาเจ้า
บ่ ขอ
เออ เขาเจ้าให้จักเม็ด
เขาเขาว่าให้ถมให้มันไปมองโค้งมองอย่างก็ให้มันถมไปได้สบายเขาเว้านะ
อืม
เขาก็บ่เอาของเขาหลายละก็ถมมองโค้งนี่แน่
อืมอืม
แล้วก็ไปหันเนาะข้างนี้ก็สิถม
อืม อืม
สิกว้างๆจากขานี้เนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็บอกไอ้เพจย่านเราบ่อยู่เฮิรนไอ้เพจ
อืม
อืม
เวลาอันบ่เป็นหยังดอกบ่เฮามาเบิ่งบ่ละมือถมพุ่นแล้วจังมาเบิ่งน่ะ เพราะว่ามาก็มามาแล้วก็ว่านั่นซื่อๆดอกมือถมจังเอาเจ้าสิฮอดไสเฮาจังถมหั้นนะ
เออ อืม
เพราะว่าอั่นเฮามาก็
ที่โทมจะพูดล่ะโทมจะพูดละมา
อืม อืม เอาดินหน้าเจ้าของ โอเค
อืม ดินหน้าค่อย
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้โจกเอานะ
อืม
มันต่ำอยู่แล้วเจ้าแม่เขาเอ็ดหน้าปังมันก็สิยากเขาว่า
เอาไมคโครมาหญ้าแล้วค่ะหญ้าแล้ว
อืม
นี่ก็ยังสิเยอะหญ้าอยู่นี่
ต้องบ่ได้ล็อกล้อรถกัน
พู้นน่ะ ว้ายล็อกหยังค่อยแฮงบ่ฮอดเราเอากุญแจออกพุ่นไกลอยู่บ่
โอ้ยสางเว้าได้ใหญ่นี่หุ่นยางเข้าไปในพุ่น
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อนนะคะ <laughs> นี่ไม่ได้ถอดลืม ลืมถอดกุญแจ ฮะ ลืมถอดกุญแจรถนะคะ มาดูงานที่ดงมะไฟนะคะ หลังจากที่ไปเก็บผ้านะคะ ที่นาป้าแตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ก็มาดูงานเนาะค่ะเนาะ ทิ้งงานไปหลายวันแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ทำงานตัวเองบ้าง ทำงานส่วนรวมบ้างนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนบ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวขยับรถก่อนสักหน่อย ล็อกรถไว้ก่อน ไปนะคะ เราจะไปดูงานกันวันนี้
แค่เขาตัดออกเขาเว้า ว่าทุกคนจ้างมันก็สิเบิดเสียเงินหลายเนาะ
อืม
อืม
ต้นไม้นี่กะ
ต้นยูคานี่นะอัน
ต้นยูคาก็ให้เขาเจ้าตัดก่อนเป็นหยัง
เออ
เฮาก็มาถมเฮาจั่งบ่อันนั้นน่ะนะถ้าเอารถแมคโครมาเอ็ดก็สิเฮาก็เสียเงินเอ็ดเป็นชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงละสองพันห้า
เออ <coughs>
หรือจั่งใด
หวยค่อยว่ามันเป็นชั่วโมงพุ่นได้เอาออกอยู่นี่แม่นบ่
อืม
อืม
ชั่วโมงพู้นแหล้ว ต้นยูคาชั่วโมงกว่าพู้นแหล้ว ถ้ามันหลายน่ะก็บ่รู้ว่ามันน้อยมันหลายเดี๋ยวเบิ่งก่อนย่างไปเบิ่ง
อืม ก็เท่านี้ล่ะ
อืม อ๋อ
เท่านี้ละขึ้นมานี่ตัวนี้ก็สิใส่ท่อ
อืม ดูหน้างานวันนี้นะคะ
อืมตัวนี้สิใส่ท่อนี่ตัวนี้
อืม
ค่อยก็บอกเขาไอ้เพจมาวัดอยู่ว่าท่อนี่สิเอาจักเม็ด
อืม
ก็สิให้สิกว้างๆในจักหน้อยเนาะดอนนี้เนาะ
อืม
สิพาไปเบิ่งมาเขาสิ
อืม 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 ค่ะ มาดูหน้างานวันนี้นะคะ ทำถนนนะคะ รถมันยังแล่นบ่ได้ดุน
เดี๋ยวขึ้นพูนขึ้นคู่ตัวนั้น
ไป อ๋อ
อืมบ่ได้มา
แค่เราเดินมาเฉยๆป่ะ
หาหยังมาซื่อๆ
ละเนี่ยเสือลัดมาทางมา อืม ค่ะค่ะ
ว่าสิออกไปบ้านเขามันปั่นยังหมดแล้ว ตอนเขามาว่านยังไงเดียวนึงเบิ่งมองค่อยสิใส่ท้อ
อันนี้มันเป็นที่สาธารณะบ่คะหรือว่า
หนองสาธารณะนี่
อ๋อ
เออ
เขาเอิ้นหนองหยังนี่
หนองทองคำ
หนองทองคำ
อืมโอ้น้องความไปความมาเนาะนี่เนาะ
หือ
นี่ก็สิใช้ท้อความไปนี้นี่ของค่อยนั่นอืมมันไปเท่านั้นมันไปว่าได้ดีมันยังเป็นตมอยู่
อืม มันสิเฮ็ดได้อยู่บ่มันคือ มันสิแล่นได้อยู่บ่ดินอันนี้
หือ
อืม
<coughs> สิบ่ได้อยู่บ่ห้อยลูกเกี่ยวเขาแลนเป็นแม่นล่ะ
มาดูงานนะคะ
มันเขายังไง
อืม ถ้าแม่นอันนั้นเจ้าของเขาอยู่เนาะเวียงเอาเลย
หึ
ถ้ามันดินเจ้าของเขาอยู่เนาะ
เบี่ยงยังไง
ขุดเวียงเอาเลย ขุดเวียงเฮ็ดทางเลย
อืม ยกเอาอย่างนั้นเลยเนาะ
อืม
นี่เขาเขาบ่ให้เขาแห้งจกเอาดินมองอื่นไปโถมเพราะว่ามันต่ำอ่ะนะอย่างนั้นนะ
อืม อืม
อืม
มาดู ไปขุดทางใดบัดนี้
เนี่ย ตะใส่เนี่ย เพราะว่าเขาใส่เครื่องสระลง ดินตอนนั้นก็มีเยอะข้างใน
อืม
คือตานี่สูงเขาแล้วนี่ แสนสามแสนเนาะ
เพราะว่า เป็นลักษณะนี้เจ้าต้องขุดอันนี้แล้วก็เวียงขึ้นเอ็ดทางซะก่อน มันจั่งสิแล่นได้เดะ เฮ็ดเป็นทาง ก็สามารถก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ
อันหญ้าแจ้งอยู่เด้จ้ะ
โอ๊ยแมคโครบ่ย้านดอก <chuckles> ต้นไม้ใหญ่กว่านี้ก็ยัง
ค่อยว่านี่ เอาอ้อแล้ว
อืม
จกเอาดินตัวนี้
อืม
ไปถมเอสตัวนั้น
อืมโอ้มันมันหลายอยู่
ฮะ
มันหลายอยู่ ใช้แมคโครตัวเดียวเวียงเฮ็ดทางไปโลดเป็นหยัง ถ้าเป็นดินเจ้าของหั้นนะ อันนี้นาเจ้าบ่
อืม
เออถ้าเจ้าสิอันนั้นน่ะ เวียงขึ้นมาเป็นทางเลย ทางยาวไปเลย รถแล่นได้เลยหั้นนะ
อืม
ซื้อท้อมาใส่ก็เวียงได้อยู่บ่มองหันมองท้อหั้นก็ เป็นดินเจ้าของแม่นบ่
ก็สิจกเอาหองอ่ะแหละ
อืมจกฮ้องขึ้นเลยได้
อืม
เขาให้จกอยู่แม่นบ่
ไว้มันสิเป็นหยังเนาะ
หือ ค่ะ
ดอนนั้นตะกี้ก็เพราะอีตุกใส่รอบ
อืม
นี่ค่อยก็สิเอา
หือ
คันคู่ตัวนี้ก็บ่ได้น้อยได้นี่นะ
อืม
เอาออกมาจาก พอดีลมรถหั่นนะ
อืมอันนี้คือนาเจ้าของขุดหันเวียงมื้อนี้เฮ็ดเป็นทางไปเลยมันจั่งสิ บ่เปลืองเงินเจ้า
แม่นอยู่ ค่อยกับความคืนค่อยก็ว่าสิเอาแต่ทีละออกไป
อืม อืม
เอาเอาห้องตัวนี้แต่ว่าดินดิน
อืม
ดินตัวนี้เอา คูดเอาคู่ซะหรือบักตาอันเมาคู่ซะนี่มันสูง
บ่บ่เธอมันได้ทางก่อนขุดขุดอันนั้นเวียงขึ้นมาแล้วก็รถแมคโครเคลียร์ไปเนาะรถไถลูบไปมันเป็นทางมาแล้วก็รถหกล้อก็แล่นมาแล้วก็มาเอาดินก็เอาไปเทหม้องที่เจ้าว่า
อืม อืม อืม
แต่ว่าอันนั้นน่ะถ้าเจ้าเยอะประหยัดน่ะเจ้าต้องตัดให้เขาตัดต้นไม้ออกแต่ถ้าเจ้าบ่ประหยัดน่ะเจ้าเอาแมคโครมาเฮ็ดน่ะจะเสียเงินเพราะว่าถ้าเอาถ้าอันเอาถ้าสมมุติว่าอัน ถ้าสมมุติว่าอันเฮาอัน เฮาบ่ตัดเนาะเฮาเอาแมคโครมาก็ต้องแมคโครต้องเคลิงเข้ามา ก็เสียเงินแต่ว่าถ้าจะเสียเงินก็บ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่ามันก็คักอยู่ถ้าเอาเอารถแมคโครเคลิงเข้ามาก็รถก็สิแล่นสะดวกแต่ว่าเราก็เสียเงินหลาย
ไว้ แมนอยู่
อืมแม่น
เออ
ประมาณนี้
บัดนี้อันค่อยละว่าอื้อคือสิเอาเอาบ่หนึ่ง
หือ อืม
เอาลงซุกลงไปไว้หิมซะหัน
อืม ค่ะๆ
มันสูงโพดคู่ซะนี่รถ
โอ้ข้อยแนะนำเจ้าก็คือเอาแมคโครมาเหวี่ยงเป็นทางเลยจืดๆๆๆไปทั่วเลยแล้วก็จั่งเอารถมาแล่นดินก็คือได้
อืม อืม
นี่ก็จักสิแล่นได้บ่ได้เพราะว่าถ้าขุดขึ้นมามันเป็นดินเป๊ะๆอะ
ดินเป๊ะดินเหนียว
ต้องให้มันแห้งก่อนเอาเอาดินขึ้นมาแล้วก็ เอ็ดเป็นรูปทางไว้ก่อนนะ ถ้ามันแล่นได้ก็จังมาแล่นเอาดินเจ้า นอกจากสิแล่นเอามาทางอื่นมาใส่ทางเด้อจังสิได้ เอาตามที่ค่อยว่าล่ะเพราะว่า ทางมันต้องเอ็ดแบบนี้อยู่แล้ว เจ้าก็ต้องเอารถแมคโครเนี่ยมาเวียงทางนี้เวียงเวียงเอ็ดทางถนน มันก็บ่ยากหรอกค่ะ มือนึงโอ้ยมือมือนึงก็ได้หลายอยู่ได้เอ็ดทางเนาะมันบ่ได้ขุดสระแหม ขุดสระมันสี่มุม อันนี้มันแค่ วี่วืบวืบวืบไป มันก็บ่ได้
อืม
โดนค่ะ เอ็ดทาง แล้วก็ แก้ดินก็จัง จังว้ากันนี่ตัว จังเอารถมาแล่นตัว มันแล่นได้ ยันแต่มันแล่นบ่ได้แล้ว รถมันหนักคือเด้ย ค่ะหน้างานวันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ มาดูที่ทำถนนนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านบ่อแก้วดงมะไฟนะคะ มิตรภาพที่แปดสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ มาดูทำที่ทำถนนนะคะ ยาวประมาณ ยาวประมาณสองร้อย เมตรนะคะสองร้อยห้าสิบเมตร ประมาณนี้ ยาวอยู่นะ กว้างอยู่นะคะ ทั้งยาวยาวยาวเนาะ ยาว ยาวอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ เมตร ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ดูหน้างานวันนี้นะคะ
แม่นคุ้มสูงอยู่ทางมันบ่แม่นอยู่ทาง
ค่ะ ดูหน้างานวันนี้งานแมคโครนะคะ งานเคริ่ง
เออ
ค่ะ
ต้นไม้เขาก็จะให้สุกลง
ค่ะ วันนี้นี่มาดูหน้างานนะคะ ขุด ขุดแล้วก็ถมที่นะคะ ประมาณนี้ เราจะทำถนนนะคะ เราจะทำถนนก็มาดูค่ะ ทำถนน
โอ้ยขี้ตมเด้อขึ้นมาเด้อ
ก็ แล้วค่ะ
ตมได้
ค่ะ โอ้ขี้ตมจริงด้วย ค่ะ มาดูหน้างานวันนี้ค่ะ ความยาวประมาณ ประมาณสามร้อยเมตรนะคะ ได้สามร้อยเมตรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขุดเวียงได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ใช้แมคโครตัวเดียว ค่ะ ก็จะมายากหน่อย แต่ว่าได้นะคะ ขุดเวียงแล้วก็วิ่งดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ